สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้คุยกันถึงหนังไทยหนังเก่าหนังแผ่น อีกแล้วครับ เป็นหนึ่งในสามเรื่องที่ จี ดี เอช และ จี ที เอช นำมาเข้าโรงใหม่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อาละวาดร้ายแรงทำให้หนังใหญ่ๆหนังใหม่จากฮอลลีวูดไม่สามารถเข้าฉายโรงได้ เราก็ต้องฉายหนังเก่าวนไปทั้งหนังไทยหนังเทศ และเรื่องนี้ก็คือเรื่องแฟนเดย์เป็นหนังที่มีขึ้นมาในยุคของ จี ดี เอช นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหกหรือประมาณ สี่ ปีผ่านมาแล้ว นำแสดงโดยเต๋อและมิวครับ เรื่องนี้ เป็นหนังประเภทดราม่าโรแมนต์ก็คือเป็นหนังชีวิตและเป็นหนังโรแมนติก เรื่องของเรื่องมีชายหนุ่มคนหนึ่ง คือคุณเต๋อเนี่ย เขาแอบรักผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ไม่เอาเพื่อนไม่เอาฝูง เป็นคนที่พูดจาก็ขวานผ่าซากนะครับ ก็คือพูดไม่เข้าหูใคร แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าใครจะยินดียินร้ายอะไรกับเขา นี่ก็คล้ายๆกับพระเอกในเรื่องวัน uh, Hour thirty Minute Session ที่เพิ่งดูเมื่อสักครู่ของญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ การที่เขาไร้มนุษยสัมพันธ์เช่นนี้ ก็เลยทำให้ไม่ได้รับความสนใจจากใครต่อใครที่จะมา ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามากมายนัก แล้ววันหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ คือมิวนี่แหละ เขาในเรื่องชื่อนุ้ยนะครับ ในในเรื่องผู้ชายชื่อเด่น นุ้ยก็สามารถเรียกชื่อเขาได้อย่างถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียกชื่อจากป้ายชื่อบนหน้าอกก็ตามที แต่มันทำให้เขาดีใจมากว่าเขาเป็นคนที่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้ เขาก็เลยรักนุ้ยมาก แล้วเขาก็รู้ความจริงว่านุ้ยนั้นมีคนรักอยู่แล้ว ก็คือเจ้านายของนุ้ยที่มีลูกมีเมียแล้ว สรุปว่า พระเอกเป็นฝ่ายแอบรัก นางเอก รักคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับ ครับ เป็นชั้นๆไปอย่างนี้ เรื่องนี้เมื่อ สี่ปีที่แล้ว พี่โอก็ดูแล้ว แล้วพี่โอดูแบบ เอ้ย ง่วงเหงาหาวนอน จะบอกความจริงว่าพี่โอในสมัยนั้นกับพี่โอณ ณปัจจุบันนี้เป็นคนละคนกันก็ว่าได้นะครับ สมัยนั้นเป็นคนไม่มีหัวจิตไม่มีหัวใจไม่มีความรักไม่สนใจใดๆ แล้วก็เห็นความรักเป็นเรื่องตลก ความรักเป็นเรื่อง ปัญญาอ่อน ความรักเป็นเรื่อง ของคนที่มัวเมาในกิเลสตัณหา มันเป็นอย่างนั้นว่าคนเราสามารถรักกันจนถึงขั้นทำอะไรอะไรอย่างนี้ได้ยังไงกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องจริงที่ปรากฏขึ้นมากมายในโลกนี้ว่าคนที่รักกันจนถึงขั้นตายแทนกันได้เยอะมาก คนรักแล้วไม่สมหวัง ทำลายชีวิตตัวเองก็มีมาก คนรัก จนยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มี คนรักที่ไม่เคยสนใจตัวเอง ไม่เคยทำอะไรให้ตัวเองเลยแต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คนที่เขารัก ทั้งหมด โดยที่ไม่สนใจว่าตัวเองเดือดร้อนหรือไม่ก็มี มีจริงๆ แต่ตอนนั้นน่ะพี่โอและไม่ใช่พี่โอคนเดียวหลายๆคนที่เป็นเหมือนกันหลายๆคนที่ไม่ใยดีกับความรักเหมือนกัน ว่าความรักประเภทนี้เป็นความรักของคนที่โง่เขลา เป็นความรักที่ ไร้สาระ เป็นความรักที่ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ใดๆกับชีวิต มีแต่ผลเสีย ครับ ครั้งนั้นพี่โอและบางคนก็ไม่ให้คะแนนเรื่องนี้หรือให้คะแนนที่ต่ำมาก และบางคนมองว่า มันเป็นเรื่องของคนโรคจิตสองคนด้วยซ้ำ ผู้ชายก็โรคจิต ที่มาแอบรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว ผู้หญิงก็เหมือนกัน ไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วยอมอยู่ในสภาพเมียน้อย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ความรักเป็นเรื่องที่พูดยาก ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วถ้ามันไม่เกิดกับใครก็ไม่มีความรู้สึกหรอกมันไม่ได้เกิดกับพี่โอในเวลานั้นพี่โอก็ไม่รู้สึก แต่ เมื่อมันเคยเกิดขึ้นกับพี่โอมาแล้ว หรือเกิดขึ้นกับอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นกับใครก็ตามที่เคยมองหนังเรื่องนี้ในช่วงเวลาหนึ่งและมามองหนังเรื่องนี้ในช่วงเวลาหนึ่ง เกิดขึ้นในช่วงที่เข้าใจความรักเข้าใจคนที่มีความรักแล้วความเห็นต่อเรื่องนี้มันจะพลิกเปลี่ยนไปเลยสิ้นเชิง เรื่องนี้ได้คะแนนจากเมืองนอกเฉลี่ยรวมกันทั่วโลกนะครับได้ถึง เจ็ดจุดเจ็ด เต็มสิบซึ่งเป็นเรื่องที่สูงมากเป็นคะแนนที่สูงมากคนโหวตพันกว่าคนหมายความว่ามีคนที่ให้สิบเต็มหรือให้ถึงแปดถึงเก้าค่อนข้างเยอะแล้วคนที่ไม่มีหัวใจอย่างเช่นพี่โอในบางเวลา ก็ให้คะแนนต่ำก็มีบ้างแต่ว่าเฉลี่ยแล้วได้ เจ็ดจุดเจ็ด ทำไมถึงให้มากขนาดนี้ นั่นเพราะว่า เรื่องนี้มันกระทบกับความรู้สึกอย่างรุนแรงที่สุด ใครไม่เคยแอบรักเขาไม่รู้ ใครที่ไม่เคย แอบรักคนที่ไม่สนใจตัวเองนะ ไม่รู้ ใครที่หลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว ก็ไม่รู้ ไม่มีวันเข้าใจและรับรู้ความรู้สึกนี้ แต่ทุกวันนี้พี่โอมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่อยู่ในกลุ่มบุคคลสองประเภทนี้ มาก และทั้งสองประเภทนี้ไม่ใช่ถึงจะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้รับจากคนใกล้ชิดนะครับเราสามารถ ดื่มด่ำกับประสบการณ์ของคนใกล้ชิดของเราได้ถ้าเราเข้าใจเขาจริงๆและตอนนี้พี่โอก็ได้เข้าใจแล้วพี่โอเข้าใจคนที่แอบรักคนที่ไม่เคยสนใจตัวเองเลยแบบ เต๋อในเรื่อง เขา ถูกมองว่าเป็นโรคจิตด้วยซ้ำ เขาต้องตื่นแต่เช้ามาจองที่จอดรถให้ เขา แอบเอาเพลงเพราะๆไปใส่ในเครื่องคอมให้ เขา ทำทุกอย่างสารพัด แต่สิ่งที่เขาได้รับก็คือ ความเฉยชา ความตกใจ เมื่อเขาบอกชอบ เขากลับ โดนความอ้ำอึ้ง รีบ ผู้หญิงรีบฉีกตัวหนีไป เมื่อเจอกันในลิฟต์ แทนที่จะลงไปด้วยกัน ก็แกล้งทำเป็นลืมของ เขาได้รับสิ่งเหล่านี้มาตลอด แต่เขาก็ยังแอบรัก ในขณะที่ผู้หญิง รัก ผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้ว มันก็ไม่มีเหตุผล เขาก็รอมาตลอดว่าผู้ชายคนนี้จะต้อง หย่ากับเมียแล้วมาแต่งงานกับเขาแน่ แต่ในที่สุดเธอก็รู้ความจริงว่าผู้ชายกำลังจะมีน้องอีกคนหนึ่ง มีลูกอีกคนหนึ่ง เห็นว่ามันคงจะไม่ได้ละ มันมี สายใยผูกพันมัดขึ้นไปอีกหลายชั้น จากเมียหนึ่งลูกหนึ่งกลายเป็นลูกสอง แล้วจะไปทิ้งลูกทิ้งเมียให้มาแต่งงานกับตัวเองได้ยังไง ตัวเองจะเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นได้ยังไง เธอก็เลยฆ่าตัวตาย แต่ เธอไม่ตายครับ มันกลายเป็นอุบัติเหตุที่เธออาจจะต้องอาจจะอยากตายแหละ แต่บังเอิญไปติดอยู่กับความหนาวจัดจนหมดสติไปซะก่อน และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือเธอจะสูญเสียความทรงจำไปหนึ่งวัน เธอจะจำอะไรไม่ได้เลย ในช่วงสั้นๆที่เกิดขึ้น แต่จะจำเรื่องก่อนหน้านั้นได้เรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องตอนเด็กจำได้ แต่ในระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเธอจะจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเธอจะลืมว่าเธอกำลังรักคนที่เขามีลูกมีเมียแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่หมอบอกกับพระเอก แล้วพระเอกเองก็ได้ไปพี่เต๋อของเราเองเนี่ยก็ได้ไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฮอกไกโดนะครับว่า ขอให้ได้เป็นแฟนกับเธอวันเดียวก็ยังดี คำอธิษฐานนี้มันก็เป็นจริงแสดงว่าที่นี่ของฮอกไกโดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ผู้หญิงตื่นมาสูญเสียความทรงจำ แต่ก็ปะติดปะต่ออะไรได้จากหลักฐานที่มีในที่สุดเต๋อก็สวมรอยว่าเขานั่นแหละคือพี่ท็อปตุ้ยธีรพัฒน์ สวมรอยว่าเป็นแฟนกัน มาตลอด ผู้หญิงก็งงไม่เข้าใจว่าจะมาเป็นแฟนกับคนอย่างนี้ได้ยังไง คือลักษณะอาการก็แปลกคำพูดก็แปลก มนุษยสัมพันธ์อะไรก็ไม่ดีรูปถ่ายรูปคู่ก็ไม่มี แต่แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เต๋อก็พยายามทำทุกวิถีทางจนภายในหนึ่งวันนั้นเป็นหนึ่งวันที่เขาได้รับ ความรักจากผู้หญิงคนนี้อย่างเต็มเปี่ยม โดยการถึงแม้ว่าจะเป็นการหลอกว่าเป็นแฟนตั้งแต่แรก ผู้หญิงเอง ก็มีความสุขโดยที่ไม่เคยมีความทรงจำมาก่อนว่าผู้ชายคนนี้คือแฟน แต่ในท้ายที่สุดก็ ยอมรับด้วยดีนะครับ แล้ว เมื่อเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ของ คนโกหก เมื่อทุกอย่างมันสมบูรณ์แล้วกำลังจะต้องตกร่องปล่องชิ้นกันความเป็นคนดีก็เข้ามา ในที่สุดก็เปิดเผยความจริง ผู้หญิงก็รับไม่ได้ว่าถูกหลอกถูกโกหกมาขนาดนี้ แต่ ในขณะที่กำลังทะเลาะกัน ผู้หญิงก็ได้รู้ความจริงของตัวเองอีกเหมือนกันว่า ตัวเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเลย เขาแอบรักตัวเองตัวเองก็ไปแอบรักเขา ในที่สุดคนทั้งคู่ที่มีปัญหาชีวิต คล้ายๆกัน ก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วคืนนั้นก็จบลง ตื่นเช้าขึ้นมา เธอก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ความทรงจำ หนึ่งวันเธอจำสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหนึ่งวันนี้ได้แต่ความทรงจำที่เกิดขึ้นในวันที่เธอลืมนั้นเธอก็จะลืมมันไปทั้งหมด ว่าเคยเป็นแฟนกับเต๋อ หนึ่งวัน มันเป็นเรื่องที่เศร้ามากบีบคั้นหัวใจมาก ถ้าดูด้วยความรู้สึกดูด้วยหัวใจจริงๆดูอย่างเข้าใจคนที่มีความรัก จะรักหนังเรื่องนี้มากเลยครับ แรกๆเมื่อสี่ปีที่แล้วพี่โอไม่ได้ทำคลิปแบบนี้ไม่ได้ทำ YouTube พี่โอก็แค่เขียนวิจารณ์แล้วก็ บอกไปว่าเรื่องนี้ไปดูคือเราเน้นว่าเราเป็นคนชอบญี่ปุ่นเรื่องนี้ ถ้าไม่มีความรักถ้าเห็นว่ามันเป็นหนังโรคจิต หนังของคนโรคจิต ก็ไปดูเอาวิวฮอกไกโดซึ่งสวยงามสารพัด แค่นั้นก็คุ้มแล้วครับ ความคุ้มอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงฝันลำเอียงของพี่แจ้ดนุพลแก้วการอยู่ตรงนี้อยู่ในเพลงนี้อยู่ในฉากที่ถูกที่ถูกเวลามากๆขนาดตอนนั้นดูด้วยความรู้สึกของคนไม่มีความรักนะยังรู้สึกว่าเพลงมันดีเพลงมันโดนมากแต่ครั้งใหม่ที่เขากลับมาฉายเมเจอร์ใหม่เนี่ย ดูอย่างเข้าใจคนมีความรักดูอย่างใช้หัวใจดูแล้วไม่ได้ใช้ตากับสมองดูอย่างเดียว เพลงฝันลำเอียงเป็นเพลงที่เพราะที่สุด กลายเป็นเพราะที่สุดของพี่แจ้หรือเพราะที่สุดของหนังเรื่องนี้เพราะที่สุดของเพลงประกอบ จี ดี เอช ไปเลย ขนาดนั้นครับ มัน มันโดนมากๆตั้งแต่ตั้งแต่แซกโซโฟนไปยังเสียงร้องแต่ฝันลำเอียงแบบ โอ้ยมันปวดร้าวจริงๆครับ ทั้งหมดที่พี่โอพูดกล่าวมาเนี่ยหมายความว่าเรื่องนี้ดีมากพี่โอให้ได้แปดเต็มสิบ ครั้งนั้นอาจจะให้น้อยกว่านี้แต่ครั้งนี้ให้เต็มที่ขนาดนี้เลย แต่ส่วนที่หักคะแนนไปก็คือส่วนที่ ไม่ชอบ เราอยากดูหนังที่สุขสมหวัง เราไม่อยากดูแล้วร้องไห้ ที่จริง ไอ้การได้ดูซ้ำเนี่ยคือถ้าพี่โอรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ไม่สุขสมหวังดูแล้วร้องไห้น้ำตาท่วม พี่โอ๋ก็คงไม่ดูซ้ำเพราะการดูครั้งแรกพี่โอ๋ไม่ได้รู้สึกแบบนี้เลย ดูแบบ <laughs> คน รักกันอย่างนี้ได้ยังไงเออวิวสวยนะแบบดูสลับกันไปด้วย จะดูแค่วิวกับแค่ฟังเพลงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ดูด้วย ไม่ได้ดูด้วยอารมณ์ที่ควรจะเป็น แต่ครั้งนี้เมื่อดูแล้วอินถึงขนาดนี้แล้วพี่โอ๋ก็จะไม่ขอดูซ้ำอีกและไม่ขอซื้อเรื่องนี้มาเก็บสะสมด้วยเก็บไว้ในความทรงจำก็พอคนเราคนที่มีความรัก ที่มีความผิดหวัง คนแอบรัก คนรักคนมีเจ้าของ เจอกับตัวเอง มันหนักมากขนาดไหนแล้ว ยังจะต้องมาดูหนังที่มันตอกย้ำความเศร้าของตัวเองอีก มันจะเกิดประโยชน์อะไรครับดูแล้วอาจจะไปฆ่าตัวตาย ดูแล้วร้องไห้น้ำตาท่วม ดูแล้วจมอยู่ในโลกมืด ไม่ดี ครับ เรื่องนี้เป็นหนังที่ ทำให้เรารู้สึก อินได้แต่ ไม่น่าจะสร้างความเจริญใดๆให้กับชีวิต ก็แปดเต็มสิบก็พอสมควรแล้วนะครับ ตอนจบ มันก็ เศร้าเกินไปเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ที่จริงถ้าจบด้วยทางออกที่มันสมบูรณ์กว่านี้ ด้วยความ happy ending ด้วยความที่ท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงก็เลิกหลงรักคนที่ไปมีมีลูกมีเมียแล้ว ก็กลับมาเป็นโสดไม่มีภาระผูกพันผู้ชายก็ไม่มีภาระผูกพันใดๆสองคนนี้รักกันจบ ดีๆแบบนี้ หนังเรื่องนี้น่าจะได้สิบเต็มและเป็นการให้กำลังใจคนที่ผิดหวังในชีวิตด้วย แต่เมื่อจบแบบ เรื่องจริงขนาดนี้จบเหมือนจริงเกิน มันก็ทำให้เป็นการตอกย้ำคนที่เจ็บแล้วเจ็บลงไปอีกนะครับ ก็อยากให้พี่โอ๋คุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่องสนุกกับภาษาไทยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยความสุภาพหรือมาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้นะครับ youtube dot com slash OKnitithep facebook dot com slash OKnitithep เป็นเพื่อนเฟซพี่โอ๋ได้ที่ facebook dot com slash nitithep ok ชอบใจให้พี่โอ๋คุยอะไรก็ได้กด subscribe กดติดตามไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้รถเข็น แล้วเจอกันในคลิปต่างๆหรือเจอในไลฟ์ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับยังไม่เจอไลฟ์หรือคลิปใหม่พบกัน ในคลิปเก่าๆได้ตลอดมีเยอะมากครับพบกันในคลิปอื่นๆครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร